สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาบอกวิธีการแก้ปัญหาเครื่องปรินเตอร์ MP 287 นะคะของ Canon ขึ้น P10 นะคะ หลายคนอาจจะเคยเจอปัญหาแบบนี้กันนะคะ มาดูวิธีการแก้ปัญหากันเลยนะคะ วิธีการแก้ก็ง่ายมากเลยนะคะ เริ่มจากการเปิด ฝาครอบเครื่องปริ้นขึ้นนะคะ งัดฝาขึ้นจากนั้นสังเกตนะคะว่าตลับหมึกจะไม่เคลื่อนออกมาโดยปกติถ้าเราเปิดฝาครอบแล้วตลับหมึกก็จะเคลื่อนออกมานะคะ เราต้องใช้มือดึงออกมา จากนั้นนะคะให้เราเปิด ตัวล็อกตลับหมึกขึ้นนะคะ แล้วก็ดึงตลับหมึกออกมานะ เราจะเปลี่ยนตลับหมึกอันใหม่เข้าไปแทนนะคะ อันใหม่ในที่นี้ไม่ใช่ของใหม่นะคะ เราแค่จะให้เครื่องพิมพ์รับค่าตลับอันใหม่ เพื่อที่จะลืม ตลับหมึกอันเดิมนะคะ อันนี้เราใส่ตัวใหม่เข้าไปแล้วนะคะ ทั้งตลับหมึกสีและตลับหมึกสีดำจากนั้นปิดลงนะคะ แล้วก็ปิดฝาครอบลง จากนั้นนะคะ เครื่องปรินเตอร์ก็จะเปลี่ยนสถานะปัญหานะคะ จาก P10 เป็น E05 นะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ให้เราทำการปิดเครื่องไปนะคะ เพื่อให้เครื่องปรินเตอร์รีเซ็ตขึ้นมาใหม่นะคะ restart ขึ้นมาใหม่ แล้วก็รอสักครู่นะคะ ให้ไฟที่ปุ่ม power ดับไป เมื่อไฟที่ปุ่ม power ดับนะคะ เราก็จะทำการเปิดเครื่องอีกครั้งนะคะ เปิดเครื่องนะคะ พอเปิดเครื่องขึ้นมาปุ๊บนะคะ ก็โชว์สถานะเหมือนเดิมนะคะ สถานะปัญหาของตลับหมึกอันนี้นะคะ ก็คือตลับหมึกอันนี้มันมีปัญหาอยู่แล้วนะคะ สังเกตไหม แต่ก่อนคือเปิดฝาครอบเครื่องปริ้นแล้วมันจะไม่เด้งออกมา พอเป็นตลับตัวนี้มันจะเด้งออกมาเองนะคะ แล้วจากนั้นเราเอาตลับหมึกอันนี้ออกนะคะ แล้วเอาอันเดิมใส่เข้าไปแทนนะคะ ตลับอันเดิมใส่เข้าไปแทนนะคะ เราต้องมั่นใจว่าเป็นตลับหมึกที่ชิปสะอาดนะคะ ไม่มีฝุ่นไม่มีคราบน้ำหมึกใดๆนะคะ ถ้าไม่สะอาดก็จะเจอปัญหาเหมือนกับเมื่อกี้นะคะ ก็จะขึ้นสถานะปัญหา ใหม่ขึ้นมาอีกนะคะ แต่นี่คือ ตลับหมึกมันสะอาดอยู่แล้วนะคะ รอดูสักครู่นะคะ เครื่องพิมพ์กำลังประมวลผลตลับหมึกอันใหม่อยู่นะคะ นี่นะคะ ขึ้นเลข1แล้ว สถานะพร้อมใช้งานนะคะ